แต่ต้องรับปากข้าสามเรื่อง
สามเรื่องไหนบ้าง อย่าว่าแต่สามเรื่องเลย10 เรื่องก็ไม่ใช่ปัญหา
ถอดเสื้อคลุม
เย่หมี
ดูท่าทีอันไร้ความจริงใจของเจ้าสิมากราบเท้าเป็นอาจารย์นะ
วันแรกที่ประมุขหุ้นต้นอย่างข้าเข้าศึกษาเล่าเรียนภาพพจน์ที่พึงมีก็ไม่อาจขาดไปได้คราวก่อนเขาโยนข้าออกมาจากตำหนักช้างยวน คราวนี้ข้าจะให้เขาเชิญข้าเข้าไปอย่างนอบน้อม
คารวะองค์เทพไปเจี
คารวะองค์เทพไปเจียคารวะอะไรกันเงยขึ้นมา
ย
คารวะอะไรเล่าเงยขึ้นมาให้หมด
พอได้แล้ว เจ้ามาเพื่อกราบเขาเป็นอาจารย์หรือมาก่อเรื่องกันแน่รีบไป เร็วเข้า
สร้างกู่จากตำหนักเฉาเซิ่งมาร่ำเรียนวิชากับสัจเทพไปเจียขอให้องค์เทพโปรดชี้แนะด้วย ข้าได้ยินเจ้าหยางบอกว่าเจ้ารับปากจะถ่ายทอดวิชาให้กับข้า เป็นถึงสัจเทพไปเจียคงไม่ผิดคำพูดแล้วนะ
ข้าสอนเจ้าก็ได้ แต่ต้องรับปากข้าสามเรื่อง
สามเรื่องไหนบ้าง อย่าว่าแต่สามเรื่องเลย10 เรื่องก็ไม่ใช่ปัญหา
ถอดเสื้อคลุม
เย่หมี
ฮะ
เจ้าได้ยินไหม เขาให้ข้าถอดเสื้อผ้านี่มันไร้กาลเทศะจริงๆ
เจ้าตัวดีอดทนหน่อยนะฮะ
การบำเพ็ญตบะในตำหนักของข้าจะไม่มีการแบ่งแยกว่าเป็นเทพประมุขหรือฝ่าบาทอะไรทั้งนั้นถอดเสื้อคลุมเทพประมุขออกแต่งกายอย่างเรียบง่าย จนถึงวันที่ออกจากตำหนักแห่งนี้ จะเป็นเพียงเทพรับใช้ผู้น้อยแห่งตำหนักฉางยวนเท่านั้น จะทำได้ไหม
ไปเจีย จะยังไงสร้างกู่นั่นก็เป็น
ถอด ข้ารับปากว่าจะถอดออก บัดนี้พลังหุ้นต้นของข้ายังไม่บรรลุ ยังไม่ถือว่าเป็นเทพประมุขในเมื่อยังไม่เคยลิ้มลองเกียรติยศแห่งตำแหน่งนี้การปล่อยวางจะยากสักแค่ไหนกันเชียว เจ้าทำอะไร
การบำเพ็ญตบะในตำหนักของข้าต้องมีจิตใจมุ่งมั่นไม่วอกแวกทำลายสิ่งของเหล่านี้ซะอย่าแตะต้องมันอีกทำได้ไหม
ของพวกนี้ต่างเป็นของล้ำค่าที่อยู่กับข้ามาตั้งแต่เล็กข้าไม่นำมาก็ได้เหตุใดต้องทำลาย
อยากได้เพิ่มมักต้องเสียสละบ้าง กระทั่งสิ่งของนอกกายยังตัดใจไม่ได้จะเป็นเทพประมุขหุ้นตุ้นได้ยังไงไปเป็นตัวตลกซะดีกว่า หากไม่ยินยอมก็เชิญไปได้ตามสบายข้าไปเจีย ไม่รั้งผู้ไร้ความตั้งใจ
ข้าทำลายข้ายอมทำลาย
ในเมื่อสละได้ ก็เข้ามา
เจ้าปล่อยวางได้จริงเหรอ
ที่ไปเจียพูดก็ถูก มีเสียก็ย่อมมีได้ รอข้าเรียนรู้วิชาทั้งหมดของเขาได้ซะก่อน สิ่งแรกที่ข้าจะทำคือทำลายตำหนักช้างยวนล้างแค้นให้กับของล้ำค่าทั้งหมดของข้า
เอ๊ะ ยังมีเงื่อนไขข้อที่3อยู่นะ เจ้าไม่รู้อะไรซะแล้ว ข้าว่านะ ชีวิตที่แสนสุขสบายของเจ้าจบแล้วล่ะ
เต็มใจมาบำเพ็ญตบะกับข้าไหม
เต็มใจสิ ข้าเต็มใจเต็มใจที่สุด เต็มใจกับผีสิใครจะยอมมาเห็นหน้าเจ้าก้อนน้ำแข็งอย่างเจ้าแบบนี้ทุกวันล่ะ แซงทำเป็นวางมาด รอวันที่ข้ากลายเป็นเทพประมุขแห่งหุ้นตุ้นเจ้าก็จะถูกบีบอยู่ในกำมือของข้า ท่านองค์เทพโปรดรับการคำนับจากซ่างกู มีความสุขแล้วสิ ด้วยฐานะของข้ามาเคารพเจ้าเช่นนี้ ตำหนักฉางยวนก็คงมีเรื่องมงคลเกิดขึ้นแล้ว
มีเรื่องมงคลเกิดขึ้น
ฮะ เจ้าใช้วิชาอ่านใจข้าอย่างนั้นเหรอไร้ยางอายจริงๆ
ปากทำชมแต่แอบด่าในใจถือว่ามียางอายงั้นเหรอ
ข้าตำหนิเจ้าสองประโยคเจ้าจะเสียเนื้อไปหรอกเหรอ
สิ่งที่เจ้าคิดอยู่ในใจ หากทำได้ถือว่ามีความสามารถ ข้าจะรอให้เจ้าสืบทอดตำแหน่งเทพประมุขและมาบีบให้ข้าอยู่ในกำมือ
สกัดกั้นพลังวิญญาณของข้างั้นเหรอ
นี่ก็คือเรื่องที่สาม พลังเพลิงดาราแค่นั้นของเจ้าทิ้งไปก็ไม่เสียหายในเมื่อมาบำเพ็ญตบะกับข้าก็ต้องปฏิบัติตามกฎของข้า ยามเฉินรุ่งเช้าห้ามสายเด็ดขาด
อดทนไว้ อกจะแตกตาย ฮึบไว้
อ่ะเอาไป
ทำอะไรเหรอ
องค์เทพกล่าวไว้เมื่อท่านมาอยู่ตำหนักฉางยวนก็เป็นเทพที่มีฐานะต่ำในแต่ละวันก็เรียนรู้หลักการรับใช้ข้าน้อยเสียก่อนอ่ะ
เจ้าเป็นแค่พูดของเขามีสิทธิ์อะไรไปสั่งข้า
องค์เทพยังได้กล่าวไว้ว่าในที่นี้ท่านไม่ได้เป็นเทพประมุขอะไรทั้งนั้น ในตำหนักฉางยวนแห่งนี้ต้องเป็นข้าน้อยที่ดูแลอยู่แล้วแน่นอนว่าต้องให้ข้าน้อยสอนก่อนจะต้องเรียนรู้กับข้าน้อยสักก่อน
นี่เจ้ากลั่นแกล้งข้าอยู่ชัดๆไปเฉวยอยู่ไหนข้าจะไปพบเขา
องค์เทพยังได้กล่าวว่าหากฝ่าบาทน้อยมีอะไรที่ไม่พอใจก็เชิญไปได้ตามสบายส่วนเรื่องที่มาบำเพ็ญตบะในฉางยวนต่อจากนี้ไปไม่ต้องพูดถึงอีก
ข้าชอบกวาดพื้นที่สุดแล้ว
ข้าไม่ชอบใกล้ชิดกับผู้อื่นเทียนฉี่สำรวมตนด้วย
นี่เจ้า ทำได้ยังไง
ทำอะไรเหรอ
นึกไม่ถึงว่าเจ้าตัวดีนั่นกำลังกวาดพื้นให้เจ้า
เฮ้ยตั้งใจหน่อยสิ
<laughs>
ว่านอนสอนง่าย มุ่งมั่นในการศึกษาเล่าเรียนฉลาดล้ำกว่าผู้อื่นไม่เคยก่อเรื่อง
นี่ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นคือสนองคำพูดนี้จื้อหยางเป็นคนพูดนะ
หากไม่ใช่เพราะนางเกี่ยวพันต่ออนาคตของพิภพเทพนางก็ไม่คู่ควรเข้ามาในตำหนักของข้าหรอก
ไปเจีย สร้างกูนางไม่ได้เป็นผู้ไร้ความสามารถเช่นนั้นพวกเจ้าเพิ่งเจอกันครั้งสองครั้งถ้าสนิทก็จะรู้ว่า นางร่าเริงไร้เดียงสาน่ารักสดใส
ร่าเริงไร้เดียงสาน่ารักสดใส
ใช่
แล้วเพิ่มพลังวิญญาณได้ไหม แบกรับสรรพชีวิตได้ไหม
นี่